สวัสดีค่ะ มาพบกับ IT Online by me อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Looker Studio หรือว่า Data Studio เดิมนะคะ ในการสร้างแผนภูมิแสดงงบดุล หรือว่างบแสดงสถานะทางการเงิน โดยใช้ Stacked Bar Chart นะคะ หรือว่าแผนภูมิแท่งแบบซ้อนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อที่จะแสดงงบดุลหรืองบแสดงสถานะทางการเงินเนี่ยนะคะ โดยที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ Looker Studio เนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูใน Channel ของเราก็คือ IT Online by me เนี่ย ใน อี พี ที่ สี่ กับ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ได้นะคะ เรามีเอ่อบอกไว้ในเรื่องของพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ หรือว่าใครอยากจะดูในส่วนของนะคะ อี พี ก่อนหน้านี้เราก็จะมีเรื่องของเอ่อ Sales Dashboard หรือว่าเรื่องของนะคะ Sales Target หรือว่าเรื่องของ Forecast ยอดขายอะไรเงี้ยก็สามารถกลับไปดูได้ วันในวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเรื่องการเงินกันนะ ในเรื่องของงบการเงินนะคะ เรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ในหน้าที่เราจะทำขึ้นมาก็คือเราจะมีข้อมูลนะคะ เปรียบเทียบ สอง ปีนะคะ ของงบการเงินนะคะ หรือว่าตัวงบดุลเนี่ยนะคะ ในส่วนของนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ระหว่างสินทรัพย์นะคะ ถาวร สินทรัพย์หมุนเวียน แล้วก็เรื่องของอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของส่วนของผู้ถือหุ้นกับหนี้สินรวมนะคะ หรือว่าในส่วนของนะคะ หนี้สินระยะสั้นระยะยาว เราก็จะมีข้อมูลตรงนี้นะคะ อย่างที่ทราบกันในส่วนของงบดุลก็คือเอ่อสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะคะ สองยอดนี้ก็จะต้องเท่ากันนะคะ เนี่ยเราก็เอามาแสดงพอตเป็นกราฟโดยใช้ stack นะคะ หรือว่า Stack Bar Chart หรือว่าแผนภูมิแท่งแบบซ้อนนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมีฐานข้อมูลใน Google Sheet นะ เราได้ทำฐานข้อมูลไว้แล้วนะคะ พอเราจะสร้างในส่วนของ Dashboard ใน Looker Studio นะคะ เราก็เข้าไปที่นะคะ Google Chrome แล้วก็เอ่อ ล็อกอินนะคะ Gmail เข้าไป แล้วก็พิมพ์คำว่า Looker Studio นะคะ พอเราพิมพ์คำว่า Looker Studio นะคะ เราก็เข้าไปที่นะ looker studio dot google dot com นะคะ คลิกเข้าไป ก็จะได้ในส่วนของ Looker Studio นะ ในการสร้างแดชบอร์ดนะคะ เมื่อเราเข้าไปถึงหน้าแรกแล้วนะคะ ให้เราไปที่รายงานว่างเปล่านะ คลิกเข้าไปที่รายงานว่างเปล่าเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้เองก็จะเป็นการเชื่อมต่อฐานข้อมูล อย่างที่บอกไปแล้วว่าฐานข้อมูลของเราอยู่ที่ Google Sheet นะ เราก็จะต้องทำการนะเลือกฐานข้อมูลที่ Google Sheet ฐานข้อมูลเราอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็เลือก spreadsheet นั้น แล้วก็แผ่นงานที่ฐานข้อมูลเราอยู่ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ จะมี pop-up ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้เราคลิกว่าเพิ่มในรายงาน พอเราคลิกเพิ่มในรายงานนะคะ ในหน้าแดชบอร์ดของเราเนี่ย ก็จะแสดงนะคะตารางขึ้นมาหนึ่งตาราง ตารางอันนี้เราก็จะเก็บไว้นะคะ แล้วเราก็จะทำโดยการที่ดึงข้อมูลต่างๆนะคะมาแสดงให้เหมือนกับในส่วนของ ในส่วนของฐานข้อมูล Database ของเรานะที่อยู่ใน Google Sheet นะในตรงส่วนตรงนี้เองข้อมูลที่มีให้มาก็คือแสดงส่วนของนะคะปีนะคะที่เราต้องการอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งที่จะแสดงขึ้นมาก็คือ Record เขาอันนี้เราไม่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะทำยังไงก่อนอื่นนะคะให้แก้ตรงรายรายงานนะคะชื่อของรายงานก่อน ก็ใส่ชื่อตามที่แต่ละท่านต้องการเลยนะคะพอเราใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกนะคะเป็นสีฟ้าก่อนนะคะ ในส่วนของตัวของแผนภูมิที่เราต้องการแก้ไข แล้วก็เราก็ทำการดึงข้อมูลนะที่เราต้องการ ในส่วนของข้อมูลมิติข้อมูลก็คือเป็นปีที่เราต้องการอยู่แล้ว แต่ส่วนที่เราต้องการปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมก็คือส่วนของเมทริกนะคะเราต้องการในส่วนของนะอันแรกเลยก็คือสินทรัพย์หมุนเวียน เราก็ดึงข้อมูลสินทรัพย์หมุนเวียนมา เราต้องการสินทรัพย์ถาวรนะคะสินทรัพย์รวม แล้วก็ส่วนของหนี้สินนะระยะสั้น หนี้สินระยะยาว แล้วก็ส่วนของหนี้สินรวม แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้น อันไหนหายไปเราก็ดึงมาใหม่นะคะ บางทีเราดึงมาแล้วมันอาจจะทับซ้อนกันอยู่นะแล้วก็จัดตามที่เราต้องการ โดยการที่เราก็สลับที่กันนะคะพอเสร็จแล้วปุ๊บ record เขาเราไม่ต้องการ เราก็ปิดทิ้งไป เราก็จัดนะคะ หน้านิดนึงให้สวยงามตามที่เราต้องการ อ่า นี่เขาออกมาให้เราละ ก็พอรับได้นะคะในส่วนตรงนี้นะ เราก็ตามนี้นะ ในส่วนของตัวแผนภูมิตารางเองนะ ก็สามารถที่จะนะเข้าไปปรับนะแต่งได้ในรูปแบบก็คืออาจจะแต่งสีนะ แต่งฟอนต์อะไรอย่างนี้ได้นะคะ ส่วนต่อมานะคะ เราได้ในส่วนแผนภูมิตารางแล้ว เราต้องการสร้างแผนภูมิที่เราบอกแล้วว่าเราต้องการ stack bar chart นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำ stack อะหรือว่าแผนภูมิเชิงซ้อนเนี่ยได้นะคะ เราต้องไปที่ สร้างแผนภูมินะ เราจะสร้างแผนภูมิผสมขึ้นมาก่อนนะ โดยการที่เราเลือกเป็นแผนภูมิเส้น แล้วเราก็ ดูนะรายละเอียดนะว่าข้อมูลที่มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตัวมิติข้อมูลถูกต้องนะเป็นปีที่เราต้องการนะ ในส่วนของ นะคะ record เขานะมาในส่วน metric อีกแล้วเราไม่ต้องการนะเราก็ไปดึงนะแผนภูมิตัวแรกเราต้องการในส่วนของสินทรัพย์ก็คือสินทรัพย์ถาวรกับสินทรัพย์หมุนเวียนเราก็ดึงสินทรัพย์ถาวรสินทรัพย์หมุนเวียนมา แล้วเราก็ปิดปิดนะส่วนของ record เขาทิ้ง นะส่วนของการจัดเรียงเราต้องการให้จัดเรียงตามปีนะคะ แล้วก็จัดเรียงจากน้อยไปหามากปีหกสามไปปีหกสี่นะแล้วก็ ปรับตรงนี้นิดนึงนะคะทีนี้อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้มันเป็นแผนภูมิแบบผสมนะเส้นแบบผสม เราต้องการให้เป็นแผนภูมิเชิงซ้อนเราคลิกที่แผนภูมินะคะ แผนภูมิแบบซ้อนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะเขาก็จะปรับให้เรา แต่ทีนี้อ่าพอเราได้ตัวแผนภูมิแล้วเราก็ปิดไปนิดนึง นะคะเราได้แล้วเราก็ไป ปรับที่รูปแบบ แล้วก็ใส่รายละเอียดที่เราต้องการนะคะ เราต้องการให้แสดงนะคะเป็น ข้อมูลสั้นๆเราก็เลือกเราสามารถปรับแต่งสีหรืออะไรได้หมดเลยนะคะแต่อันนี้เราก็จะใช้สีนี้ไปก่อนนะคะอ่ามาตาราง ตารางต่อมานะคะเราต้องการเอ่อเราได้สินทรัพย์นะก็คือสินทรัพย์หมุนเวียน กับสินทรัพย์ถาวรแล้วนะคะต่อมาเราต้องการในส่วนของ หนี้สินและทุนนะคะเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกันอย่างที่เราทราบกันว่านะคะสินทรัพย์หมุนเวียนเอ่อสินทรัพย์นะหนี้สินนะคะสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะเราก็ เหมือนเดิมค่ะเราก็ไปสร้าง ตัวของแผนภูมิแรกก่อน ก็คือแผนภูมิแบบผสม เราต้องการให้ นะรายละเอียดนะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าส่วนของหนี้สินรวมกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เราก็ดูว่าในส่วนของ นะตัวมิติข้อมูลถูกต้องแล้วนะ ตัวของเมทริกเราก็ดึงในส่วนของ นะส่วนผู้ถือหุ้นนะ แล้วก็ เรื่องของหนี้สินรวมมา แล้วเราก็ปิดเหมือนเดิมค่ะ เรคคอร์ดเข้าไป ส่วนของจัดเรียงเราก็เปลี่ยนเป็นปีซะ แล้วก็จากน้อยไปมาก อ่า พอเราได้ในส่วนของแผนภูมินะ เส้นแบบผสมแล้ว เราก็ไปปรับนิดนึง เราต้องการให้เขาเป็นแบบ stack นะคะ เราก็ไปที่ Stack Bar Chart หรือว่าแผนภูมิ แบบซ้อนนะคะ อ่า พอเราได้ในส่วนแผนภูมิแบบซ้อนแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เราก็ไปที่รูปแบบ เราก็จัดรูปแบบนิดนึง ใส่รายละเอียดที่เราต้องการ แล้วก็อันนี้เราอาจจะปรับสีนิดนึงนะคะ พอเราได้ในส่วนของ ตัวนี้แล้วเราอยากได้ในส่วนของหนี้สินบ้าง เพื่อที่จะแจ้งรายละเอียดของหนี้สินนะคะ ระยะสั้นระยะยาว แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่แผนภูมิผสมนะคะ แบบเส้น เราก็จะพบว่ามิติข้อมูลเหมือนเดิมปีที่เราต้องการมานะ แต่ในส่วนของนี่ เอ่อ ตัวของเมทริกกลายเป็นหนี้สินหมุนเวียน เราต้องการในส่วนของ หนี้สินระยะสั้นกับระยะยาว เราก็ดึงหนี้สินระยะสั้นระยะยาวมา ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ จัดเรียงก็คือให้จัดเรียงเป็นปี พอเราจัดเรียงเป็นปีเราก็จากน้อยไปหามาก พอเราได้แล้วนะคะ เราก็ไปที่แผนภูมิเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปเลือกแผนภูมิซ้อน พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดนะคะ แล้วก็ไปที่รูปแบบเพื่อตั้งค่า นะเหมือนกันค่ะ เราก็ให้แถบมันแสดง โดยการที่เราก็ไปคลิกนะคะ เราต้องการให้แสดง แล้วเราก็ไปปรับนะคะ ในส่วนของสีสันนิดนึงให้มัน ต่างกันนะคะ นี้เราก็อาจจะเอาเป็น นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ในส่วนของแผนภูมินะคะที่เราต้องการให้แสดง แต่ส่วนหนึ่งเราต้องการนะคะ เพิ่มในส่วนของตัวควบคุม โดยการที่เราจะให้ตัวควบคุมตรงนี้เป็นปี เห็นไหมคะ แล้วก็เลือกนะคะตกแต่งรูปแบบได้เหมือนกันนะคะ เราก็ไปแต่งเขานิดนึง นะคะเราก็จะได้ตรงนี้มา สมมุติว่าเราเลือก นะคะเอาเฉพาะปีหกสาม เห็นไหมคะแผนภูมิเราก็จะแสดงปีหกสามนะคะ เนี่ยนะคะก็จะมียอดรวมว่าปีหกสามนะคะในส่วนของสินทรัพย์รวมก็จะเท่ากับ สอง นะคะสองล้านห้านะคะในส่วนของ เอ่อหนี้สินนะคะรวมกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะก็จะสองล้านห้าเท่ากันนะคะในส่วนของหนี้สินนะคะทั้งหมดนะคะ หนึ่งล้านห้านะคะก็จะแยกเป็น หนี้สินรวมเอ้ยหนี้สินระยะสั้นกับหนี้สินระยะยาวเท่าไหร่เราก็สามารถดูได้นะคะวันนี้นะคะในการใช้ Stack Bar Chart นะคะทำในเรื่องของงบนะคะแสดงแผนภูมิงบ การเงินนะคะโดยส่วนของงบดุลนะคะเราก็จะแสดงให้เห็นนะคะในเรื่องของการทำในส่วนของ อี พี ถัดไปเราก็จะเอาส่วนของงบการเงินตัวอื่นๆมาใช้นะคะโดยใช้แผนภูมินะคะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะปรับในในเอาแผนภูมิตัวไหนมาลองใช้ดูนะคะก็จะลองดูในส่วนของแผนภูมิอื่นๆบ้างนะคะแล้วก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลกันนะคะที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับปรุงนะคะหรือว่าปรับใช้กันได้นะคะวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะหรือว่า Subscribe ให้นิดนึงนะคะก็ นะคะวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสวัสดีค่ะ